เจ้าชายพระองค์หนึ่งถูกพระบิดาส่งตัวมาร่ำเรียนยังสำนักของฤาษีรูปหนึ่งตั้งแต่ยังเป็นเด็กชาย ฤาษีที่เจ้าชายมาร่ำเรียนด้วยนั้นเป็นผู้ที่มีความรู้แก่กล้า แตกฉานในทุกสรรพวิทยาการ ทั้งเรื่องเวทมนต์คาถาศิลปะการต่อสู้และเรื่องตำราการปกครอง ท่านฤาษีถ่ายทอดวิชาความรู้ทั้งหมดให้กับเจ้าชาย เพราะได้เห็นแล้วว่าเจ้าชายเป็นผู้ที่มีจิตใจดีมีเมตตา ในอนาคตหากได้เป็นใหญ่ ปกครองบ้านเมืองต่อจากพระราชบิดาของพระองค์ เจ้าชายจะต้องปกครองบ้านเมืองอย่างมีเมตตาต่อประชาชนแน่นอน เจ้าชายอาศัยอยู่กับฤาษี ร่วมกับเจ้าชายและลูกของมหามนตรีอำมาตย์จากเมืองอื่นๆอยู่นานหลายปี จนกระทั่งเติบโตเป็นหนุ่มก็สำเร็จการศึกษา พระองค์ทรงส่งสารผ่านนกพิราบไปแจ้งให้กับพระบิดาได้ทราบ ว่ากำลังจะทรงเสด็จกลับบ้านเมือง ฝ่ายพระราชาพอได้รับข่าวดีก็ออกป่าวประกาศให้ประชาชนในอาณาจักรของพระองค์ได้ร่วมยินดีในเรื่องนี้ด้วย ข่าวคราวที่เจ้าชายจะเสด็จกลับบ้านเมืองนั้น ล่วงรู้มาถึงหูของพ่อมดร้ายที่แอบแฝงอยู่ในอาณาจักรของพระองค์ พ่อมดผู้ชั่วร้ายนี้มีลูกชายอยู่สามคนและลูกสาวอยู่หนึ่งคน มันหวังจะให้ลูกชายของมันได้เป็นใหญ่ จึงคิดวางแผนที่จะให้ลูกๆของมันไปดักฆ่าเจ้าชายเสียกลางทาง จากนั้น มันจะให้ลูกชายสวมรอยเป็นเจ้าชายแล้วกลับเข้าเมืองแทน ด้วยมั่นใจว่าพระราชาคงไม่มีทางจำหน้าตาของพระราชโอรสได้ เนื่องจากพระโอรสนั้น ได้เสด็จออกจากเมืองเพื่อไปร่ำเรียนวิชากับท่านฤาษีตั้งแต่ยังเด็ก เมื่อเติบโตเป็นหนุ่มหน้าตาย่อมต้องเปลี่ยนไป เมื่อคิดวางแผนไว้เช่นนี้ พ่อมดก็เรียกลูกๆของมัน มาซักซ้อมแผนการเอาไว้ เพื่อรอวันที่เจ้าชายจะเดินมาสู่กับดัก ที่มันกับลูกๆวางเอาไว้ ฝ่ายเจ้าชาย เมื่อได้เวลาที่จะต้องร่ำลาอาจารย์เพื่อกลับบ้านเมือง เจ้าชายก็เข้าไปกราบลาท่านฤาษีผู้เป็นอาจารย์ ข้าขอกราบลาท่านอาจารย์เพื่อกลับบ้านกลับเมืองในวันนี้ ข้าขอขอบคุณท่านเหลือเกินที่เมตตาศิษย์คนนี้ กรุณาสั่งสอนวิชาความรู้ให้กับข้าทุกอย่างอย่างไม่คิดหวงวิชา หากไม่มีท่านข้าก็คงจะไม่มีวันนี้ ไปดีมาดีเถิดเจ้าชาย ขอพระองค์ทรงประสบความสำเร็จ หากวันใดได้ขึ้นปกครองบ้านเมืองแทนพระบิดาของพระองค์ ก็ขอให้พระองค์ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยจิตใจเมตตา ขอรับท่านอาจารย์ ก่อนที่จะเดินทาง ข้าขอแนะนำเจ้าชายสักหน่อยเถิดนะ จงจำคำของข้าเอาไว้ให้ดีแล้วจะเดินทางถึงบ้านเมืองอย่างปลอดภัย ท่านอาจารย์มีสิ่งใดแนะนำข้าอีก ขอให้บอกข้ามาได้เลยขอรับ หนึ่ง ขอท่านอย่าได้เดินทางไปยังเส้นทางถิ่นแปลกโดยลำพัง สอง อย่าได้กินอะไรโดยที่ไม่ได้มีใครชิมให้เสียก่อน สาม อย่าได้นอนในที่ที่ไม่ได้ตรวจตราให้ดีถี่ถ้วน และสุดท้าย ขอทรงมีกริยาสุภาพ ในยามที่อยู่ท่ามกลางคนแปลกหน้า ข้าจะจดจำคำสั่งสอนของท่านเป็นอย่างดี เจ้าชายเอ่ยในขณะที่ก้มลงกราบอาจารย์ ฤาษีได้เอ่ยอวยชัยให้พรในตอนที่เจ้าชายทรงกราบลา จากนั้นเจ้าชายก็ขึ้นหลังม้าแล้วขี่ออกไปจากสำนัก เพื่อมุ่งหน้ากลับอาณาจักรของพระองค์ เมื่อเจ้าชายเสด็จมาถึงชายป่าและมองเห็นสระน้ำ ด้วยความเหน็ดเหนื่อยและอยากให้ม้าได้พัก จึงทรงหยุดม้าที่นี่แล้วให้ม้าได้ดื่มน้ำ พระองค์ก็ทรงวักน้ำขึ้นมาล้างพระพักตร์ด้วยเพื่อให้สดชื่น ระหว่างนั้นทรงเห็นพังพรตัวหนึ่งกำลังนอนบาดเจ็บอยู่ริมสระน้ำ จึงได้ช่วยเหลือมันเอาไว้ และพามันมากับพระองค์ด้วย เพื่อให้เป็นไปตามคำแนะนำของท่านฤาษี คืออย่าได้เดินทางไปในถิ่นแปลกเพียงพระองค์เดียว เจ้าชายทรงม้าไปเรื่อยๆในป่าจนกระทั่งเวลาพลบค่ำ ก็ลงจากหลังม้าและหาที่พักแรม และเมื่อเลือกทำเลได้ซึ่งเป็นโคนต้นไม้ใหญ่ ก็ได้ทรงหาใบไม้มาปูรองพื้นเพื่อจะได้บรรทม เจ้าพังพรน้อยก็นอนลงที่ข้างๆพระองค์ด้วยนั่นเอง กลางดึกคืนนั้น มีงูเห่าเลื้อยมาหมายจะทำร้ายเจ้าชาย ทว่าเจ้าพังพรได้ตื่นขึ้นมาเห็นเสียก่อน มันจึงเข้าต่อสู้กับงู จนสามารถฆ่างูได้สำเร็จ เมื่อเจ้าชายตื่นขึ้นมาและเห็นซากงูก็ทรงเอ่ยชมเจ้าพังพรเป็นการใหญ่ แล้วมันก็เข้ามาคลอเคลียพระองค์ด้วยความรัก เจ้าชายนึกถึงคำสั่งของท่านฤาษี ที่บอกว่าอย่าได้เดินทางในถิ่นแปลกตามลำพัง ที่พระองค์รอดพ้นจากความตายในคืนนี้ ก็เป็นเพราะทรงเดินทางมาพร้อมกับเจ้าพังพรนี่เอง จากนั้นเจ้าชายก็จัดการหาอาหารมารองท้องแล้วออกเดินทางต่อ เวลาผ่านไปจนมืดค่ำอีกครั้ง เจ้าชายกับพังพรก็นอนพักที่กลางป่านั่นเอง ทว่าคืนนี้ แม้ไม่มีงูพิษร้าย แต่มีลูกชายของพ่อมดร้ายมาแอบซุ่ม คอยจับตัวเจ้าชายกลับไปยังบ้านของมัน ความจริงมันจะฆ่าเจ้าชายทิ้งเสียก็ได้ แต่เพื่อให้แผนการสวมรอยเป็นเจ้าชายแนบเนียน มันจึงจำเป็นต้องจับตัวเจ้าชายกลับไปที่บ้าน เพื่อคอยศึกษาวิธีการพูดจา การเดิน และการปฏิบัติตนของเจ้าชายนั่นเอง ลูกชายสามคนของพ่อมดร้าย รอให้เจ้าชายหลับสนิทเสียก่อน จากนั้นพวกมันก็ร่ายมนต์แล้วพาตัวเจ้าชายกลับบ้านของพวกมันทันที ทิ้งเจ้าพังพรน้อยกับม้าเอาไว้เสียกลางป่านั่นเอง เมื่อมาถึงบ้านของพ่อมดร้าย เจ้าชายก็ทรงรู้สึกตัวขึ้นแต่ยังไม่ลืมตา และคอยเงี่ยหูฟังว่าคนร้ายที่จับพระองค์มานั้น มีจุดประสงค์เช่นไร ไปตามท่านพ่อดีไหม ใครคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ไม่ต้องหรอก เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าต้องทำอะไร อีกคนบอก เมื่อไม่ได้ยินแผนการอะไรไปมากกว่านั้น เจ้าชายจึงทรงลืมตาขึ้น อ้าว ท่านฟื้นแล้วหรือ หนึ่งในสามคนเอ่ยด้วยความตื่นเต้น เพราะจะได้จัดการทุกอย่างตามแผนของบิดาเสียที ที่นี่คือที่ไหนกันหรือ เจ้าชายนึกถึงคำสอนของท่านฤาษี ว่าให้ทำตัวสุภาพยามเมื่ออยู่กับคนแปลกหน้า จึงได้เอ่ยถามออกไปด้วยน้ำเสียงสุภาพไม่กระโชกโฮกฮาก ที่นี่คือบ้านกลางป่านะ ข้าเห็นท่านนอนหลับอยู่กลางป่า คิดว่าคงเป็นไข้หนัก เลยช่วยกันกับพี่ๆน้องๆพาท่านกลับมาที่นี่ เอ้า ไหนๆท่านก็ฟื้นแล้ว มากินข้าวกินปลาเสียก่อนเถิด จะได้มีเรี่ยวแรง ชายที่ดูเหมือนเป็นพี่ใหญ่ของทั้งสามคนเอ่ยขึ้น พลางเลื่อนถาดใส่อาหารมาให้ เจ้าชายเห็นดังนั้น ก็นึกถึงคำเตือนของฤาษี ที่บอกว่าอย่าเสวยอาหารโดยที่ยังไม่มีใครชิมให้เสียก่อน เมื่อสามพี่น้องเดินออกจากห้องไปแล้ว เจ้าชายก็เห็นว่าเป็นแมวนอนอยู่ จึงให้อาหารแมวกิน ทว่าพอแมวกินไปได้นิดหน่อยก็มีอาการเหมือนโดนยาพิษ เจ้าชายจึงไม่ยอมเสวยอาหารมื้อนั้นแต่กลับแอบเอาไปทิ้งเสีย เมื่อสามพี่น้องกลับเข้ามาแล้วเห็นว่าเจ้าชายยังไม่มีอาการอะไร ก็เลยสงสัยและแอบพูดคุยกัน ทำไมท่านยังไม่มีอาการเลยล่ะ นั่นน่ะสิ ถ้ามันยังไม่มีอาการ แล้วเราจะหลอกถามเอาความลับจากมันได้ยังไง ถ้าไม่รู้เรื่องราวต่างๆในวัง เราก็ปลอมตัวเป็นเจ้าชายได้ไม่แนบเนียนน่ะสิ ใจเย็นๆก่อน ถ้ามันไม่มีอาการอะไร เราก็ไม่ต้องรอแล้ว เจ้าชายออกจากบ้านเมืองมานาน ถ้ากลับไปแล้วจะมีลักษณะนิสัยผิดแผกแตกต่างสักนิด ก็คงไม่มีใครสงสัยหรอก พี่ชายคนโตว่าอย่างนั้น ก่อนจะบอกน้องๆอีกว่า เรามาทำตามแผนที่ท่านพ่อบอกกันไว้เถิด เมื่อสามคนพี่น้องปรึกษากันแล้ว ก็รีบทำตามแผนการที่พ่อของพวกเขาวางเอาไว้ให้ นั่นก็คือการหลอกล่อให้เจ้าชายมานอนพักผ่อน แล้วค่อยฆ่าเจ้าชายทิ้งเสีย ด้วยการให้เจ้าชายมานอนบนเตียงซึ่งถักจากเชือก จากนั้นก็ปล่อยปลายเชือกให้ยาวออกไป แล้วแอบจุดไฟที่ปลายเชือก รอให้เชือกไหม้จนเตียงขาดเป็นรู เจ้าชายจะได้ตกลงไปในหม้อใบใหญ่ที่มีน้ำเดือดวางเอาไว้ใต้เตียง ท่านอิ่มหรือยังล่ะ พี่ชายคนโตเอ่ยถาม เราอิ่มแล้ว ขอบใจพวกท่านทั้งสามพี่น้องมากนะ เจ้าชายตอบ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญท่านมาทางนี้เถิด พวกเราได้เตรียมเตียงนอนที่แสนอุ่นสบายไว้ให้ท่านแล้ว น้องชายคนรองเอ่ย พลางผายมือเชื้อเชิญให้เจ้าชายเข้าไปในห้องนอน จากนั้นพวกเขาก็พากันเดินออกจากห้องมาเตรียมจุดไฟที่ปลายเชือก ทว่าเจ้าชายไม่ได้ล้มตัวลงนอนในทันทีเหมือนที่สามพี่น้องคาดหวัง เพราะเมื่ออยู่ในห้องตามลำพังเจ้าชายได้ตรวจดูทั้งห้องจนละเอียดแล้ว ก็เปิดผ้าห่มขึ้นดูเตียงนอน แล้วพบว่าใต้ผ้าผืนหนานั้นเป็นเตียงที่ถักจากเชือก แถมยังทิ้งปลายเชือกยาวออกไปจากห้อง เมื่อก้มดูใต้เตียงก็เห็นผ้าผืนใหญ่วางเอาไว้เหมือนคลุมอะไรสักอย่าง พอเจ้าชายดึงผ้าคลุมใต้เตียงออก ก็เห็นว่าใต้ผ้าคลุมคือหม้อขนาดใหญ่ที่มีน้ำเดือดพล่าน เมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วเจ้าชายจึงไม่ยอมบรรทมบนเตียงแต่กลับเลือกไปนอนที่มุมห้องแทน สามพี่น้องจัดการตามแผนคือจุดไฟที่ปลายเชือก เจ้าชายเห็นอย่างนั้น ก็แสร้งทำเสียงร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด และเมื่อเตียงเชือกไหม้หมดแล้ว เจ้าชายก็ทุ่มเหยือกน้ำลงไปในหม้อน้ำเดือด จนเกิดเสียงดังโครมใหญ่ ลูกชายของพ่อมดร้ายทั้งสามคน ก็ร้องเฮดีใจด้วยความสมหวัง แต่ก็ยังไม่สามารถเข้ามาในห้องได้เพราะเจ้าชายได้ล็อกประตูห้องเอาไว้ พวกเขาจึงรอจนกว่าจะเช้า จึงได้คิดพังประตูห้องเข้ามา รุ่งเช้า สามพี่น้องรีบมาพังประตูห้อง ทว่าก็ต้องรู้สึกประหลาดใจ เมื่อเห็นว่าเจ้าชายยังอยู่สบายดี อ้าว พวกท่านทำไมทำหน้าประหลาดใจอย่างนั้นเล่า เจ้าชายแซงถาม อ๋อ เปล่า ไม่มีอะไรหรอก สามพี่น้องรีบเอ่ยปฏิเสธ ก่อนจะขอตัวออกจากห้องไป เมื่อพ่อมดร้าย รู้ว่าแผนที่วางไว้ให้ลูกชายนั้นทำไม่สำเร็จ มันจึงส่งลูกสาวออกไป หมายจะให้ลูกสาวไปล่อหลอกให้เจ้าชายตายใจ จะได้จับเจ้าชายมารีดเค้นความลับ และบอกเล่าเรื่องราวในวังให้หมด เมื่อลูกสาวของพ่อมดร้ายเข้ามาในห้องเจ้าชายพร้อมถาดอาหารเช้า และเจ้าชายก็เห็นว่าเป็นหญิงสาวแปลกหน้าที่นำอาหารมาให้ เจ้าชายจึงนึกถึงคำสอนของอาจารย์ คือให้สุภาพกับคนแปลกหน้า ข้าขอขอบใจท่านมากนะ ที่ใจดีนำอาหารมาให้กับข้า เจ้าชายเอ่ยขึ้น นั่นยิ่งสร้างความประทับใจให้กับหญิงสาวเป็นอันมาก เพราะนอกจากเจ้าชายจะมีหน้าตาที่หล่อเหลาแล้ว ยังมีกิริยามารยาทที่งดงามและสุภาพ นางจึงบอกความจริงกับเจ้าชาย หากท่านกินอาหารมื้อนี้เสร็จแล้ว ท่านจงรีบหนีไปเถิดนะ เพราะพ่อกับพี่ชายของข้าตั้งใจจะฆ่าท่าน เพื่อให้พี่ชายของข้าคนหนึ่ง สวมรอยเป็นท่าน แล้วเข้าไปในเมืองแทน อ๋อ ขอบใจมากที่บอกความจริงให้ข้ารู้ เจ้าชายเอ่ยขอบคุณนางด้วยความซาบซึ้งในน้ำใจ ที่นางเป็นคนดีและยอมบอกความจริงให้เขาได้รู้ เดี๋ยวข้าจะพาท่านหลบหนีเอง แต่คงต้องรอให้มืดค่ำเสียก่อน ไม่อย่างนั้นจะหนีได้ลำบาก ถ้าท่านบอกทางหนีให้แก่ข้า แล้วท่านไม่กลัวว่าจะโดนพ่อกับพี่ชายลงโทษเอาหรือ เอาอย่างนี้เถิด จงหนีมากับข้าเถิดนะ ข้ารับรองว่าข้าจะไม่ทอดทิ้งเจ้าอย่างแน่นอน เจ้าชายเองก็นึกชอบพอในจิตใจอันดีมีเมตตาของนาง จึงได้ชวนให้นางหนีไปด้วยกัน และให้สัญญาว่าจะดูแลนางเป็นอย่างดี หญิงสาวนั่งคิดไตร่ตรองอยู่พักใหญ่ ก่อนจะตัดสินใจหนีไปพร้อมกับเจ้าชาย นางได้บอกกับพ่อและพี่ชาย ว่านางหลอกลวงความลับจากเจ้าชายมาได้มากแล้ว แต่ขอเวลาให้นางอีกสักหน่อย รับรองว่านางจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง พ่อกับพี่ชายของนางต่างเชื่อในสิ่งที่นางพูด จึงได้แต่รอว่าเมื่อไหร่แผนการจะสำเร็จ และเมื่อยามราตรีมาเยือน นางได้ลอบพาตัวเจ้าชายออกจากห้อง และพาเจ้าชายไปที่คอกม้าที่พ่อของนางเลี้ยงเอาไว้ นางปลดเชือกม้าตัวหนึ่งออกแล้วให้เจ้าชายเป็นคนขี่ม้า ส่วนนางก็ขึ้นซ้อนท้ายด้านหลังไปด้วย ทั้งสองควบม้าออกไปด้วยความรวดเร็ว ทว่าเมื่อพ่อมดรู้เข้าก็โกรธมาก เขาจึงรีบควบม้าวิเศษที่วิ่งเร็วกว่าสายลมตามมา ดังนั้นไม่นานพ่อมดจึงได้ตามมาทันทั้งสองคน ลูกสาวของพ่อมด เมื่อเห็นพ่อของนางตามมาแต่ไกล จึงวางแผนกับเจ้าชายให้เจ้าชายขึ้นไปแอบอยู่บนต้นไม้ แล้วนางจะอยู่รับหน้าพ่อของนางเอง เมื่อพ่อมดตามมาถึง แล้วเห็นเพียงลูกสาวกับม้าอยู่ที่โคนต้นไม้ จึงได้สอบถามเอาความ เจ้าชายอยู่บนต้นไม้นี่เองพ่อ ข้ากำลังเกลี้ยกล่อมให้เขาลงมาแต่เขาไม่ยอมลง นางบอกกับผู้เป็นพ่อ ไม่ต้องเกลี้ยกล่อมหรอก พ่อจะขึ้นไปฆ่าเจ้าชายด้วยมือของพ่อเองนี่ละ พ่อมดเอ่ย ก่อนจะฝากไม้เท้าวิเศษไว้กับลูกสาว แล้วรีบปีนต้นไม้ขึ้นไป เจ้าชายที่รออยู่ก่อนแล้วก็ได้จังหวะ เขาผลักพ่อมดจนตกลงมาจากต้นไม้ ส่วนตนเองก็กระโดดลงบนหลังม้าวิเศษพอดี จากนั้นก็รีบรับตัวลูกสาวของพ่อมดขึ้นบนหลังม้า พร้อมกับนำไม้เท้าวิเศษของพ่อมดไปด้วย แล้วทั้งสองก็ควบม้าวิเศษจากไปทันที พ่อมดเจ็บตัวจากที่ตกต้นไม้ โดยที่ไม่มีไม้เท้าวิเศษเอาไว้ร่ายมนต์ จึงหมดท่าที่จะตามทั้งสองไปได้ ต้องนอนเจ็บใจและเจ็บตัวอยู่ตรงนั้นเอง ฝ่ายเจ้าชายก็พาหญิงสาวกลับมาถึงเมือง ในเวลาที่ทั้งเมืองกำลังมีงานเฉลิมฉลองต้อนรับการกลับบ้านของเขาพอดี ทั้งสองแต่งงานกันและอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เจ้าชายได้ดำรงชีวิต โดยยึดถือคำสั่งสอนที่ดีของอาจารย์ ทำให้บ้านเมืองของเขามีแต่ความสงบสุข ประชาชนก็มีความสุขกันทั่วหน้า ส่วนพ่อมดก็ไม่กล้าตามมาล้างแค้นเจ้าชาย เพราะไม้เท้าวิเศษของตนนั้น ได้ถูกเจ้าชายยึดเอาไว้เสียแล้ว ซ้ำไพร่พลทหารของเจ้าชายก็มีมาก เขาและลูกชายจึงต้องทนอยู่ต่อไป ด้วยความเจ็บแค้นใจ